สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพบกับยายวันพาส่องเลขแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลข ช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ช่องนี้จะได้นำแนวทางซื้อสลาก เลขเด็ดๆเลขดังๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดวันที่16มีนานะคะของเก่าค่ะ สำหรับปากกาสองสีนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เขา ล่าง19ตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามันเข้าแล้วเดินดีแล้วก็ ต้องหยิบต้องจับมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมได้เบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะงวดวันที่1เดือน4ปี64ค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ได้มากะ19 18 17 29 28 27 39 38แล้วก็37ค่ะพี่น้องค่ะ เลข19มันออกแล้วกะตัดออกไปถ้าบ่ตัดกะเบาๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะมาได้ ออกแล้วก็มาออกอีกได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขที่เพิ่นวงให้ก็เป็น28กับ37เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่1เดือน4เด้อค่ะ สำหรับใบนี้1เดือน4จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สิได้นำ เลขล่างมาฝากมาต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะเด้อ เด่นล่างแม่นๆจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับเจ้านี้ก็ ถือว่า เข้าดีเดินดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเจ้านี้นั้นสิมีเก้าตัวค่ะพี่น้องค่ะ แต่มาเนื้อหันกับเก้าตัวกันค่ะพี่น้อง เลขเด็ดเลขแม่นงวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับเข้า91เนาะพี่น้องเนาะ งวด ใหม่ก็มา ให้ชมอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะอันนี้งวดใหม่ขยายให้เบิ่งเต็มๆค่ะ งวดวันที่1เดือน4ปี64ค่ะพี่น้องค่ะ เอาเงินไปเล่นไปเที่ยวสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ84 86 85 24 26 25 64 34 36แล้วก็35พี่น้องค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นเลขดังเลขเด่นล่างนะคะพี่น้องเด้องวดนี้สิ บ่แม่นคลิปนี้สิให้ตารางค่ะพี่น้องค่ะ แม่นแม่นล่าง เจ้านี้ก็ถือว่า แม่นคือกันค่ะพี่น้องค่ะติดตามมาหลายงวดแล้ว ก็เอาลงงวดที่แล้วก็ลงให้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นได้ชมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เขา19เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ตัวเด่นมา อยู่ฝั่งซ้ายมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทางขวามือสิเป็นสถิติที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ อันใหม่นี่เพิ่นสิให้5ให้1แล้วก็ให้3ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จับได้เป็น5335 1551 33 1331เนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขที่เอามาให้เบิ่งให้ชมนี้เป็นแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ ให้รวยๆเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงานยายวันค่ะพี่น้องค่ะ พักเท้ามอเตอร์ไซค์เอามาให้ชมอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายคลิปเนาะค่ะหลังจากชมตัวเลขเบิ่งตัวเลขแล้วก็ ฝากผลงานเลยเด้อค่ะ อาชีพหลักของยายวันก็คือทำยางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะทำหลายอย่างหลายชนิดหลายแบบหลาย อันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้กองหนึ่ง อันนี้คือยังไม่ได้ตกแต่งค่ะทำ อัดมาเป็นชิ้นงานแล้วแต่ว่าไม่ได้แต่งเป็นตัวต้องมาแต่งขีพวกนี้ออกก่อนค่ะ มีเข่งหนึ่งอันนี้กองหนึ่ง เข่งงานค่ะพี่น้องค่ะ คนทำยางนะคะพี่น้องค่ะ งานอดิเรกอะหาตัวเลขหา แนวทางสื่อสลากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะงานหลักอะ อัดยางทำยางปั๊มยางค่ะพี่น้องค่ะ มีหลายแบบหลายชนิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสั่งได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า อันนี้ยาง อันนี้พักเท้ามอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้องค่ะ พักเท้ามอเตอร์ไซค์เนาะจ้า